สี่ รายการตรวจสุขภาพที่ควรชะลอเอาไว้ก่อน ถ้ายังไม่ได้ซื้อประกันสุขภาพหรือว่าประกันโรคร้ายแรงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังนะครับว่า สี่ รายการที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่ทุกท่านเนี่ยจะได้เอาไปพิจารณานะครับ อย่าเพิ่งตรวจสุขภาพก่อนที่จะทำประกันชีวิตประกันสุขภาพหรือว่าประกันโรคร้ายแรงครับ สวัสดีครับวิกนะครับจาก Vic Advise นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสุขภาพนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าผมพูดคุยกับหลายๆคนนะครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็มีแผนที่จะตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกๆปีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่ค่อยมีใครจะบอกก็คือ รู้ไหมครับว่าการตรวจสุขภาพเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อการสมัครทำประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ประกันโรคร้ายแรงอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถซื้อประกันชีวิต ประกันสุขภาพพวกนี้ก็ได้ หรือถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงเนี่ยอาจจะมีข้อยกเว้นก็ได้นะครับ เพราะว่าผลตรวจสุขภาพที่เราไปตรวจนั่นแหละคราวนี้มาดูกันนะครับว่า สี่ ผลตรวจสุขภาพที่เราควรจะรอไว้ก่อนเนี่ยมีอะไรบ้างมาดู part แรกกันก่อนนะครับสำหรับการตรวจสุขภาพอันแรกนะครับที่ควรชะลอไว้ก่อนก็คือ การตรวจเมมโมแกรมเต้านมนะครับคืออย่างนี้ครับผมเข้าใจเลยครับว่าคือเวลาแบบผู้หญิงที่เริ่มมีอายุมากขึ้นนะครับก็คือมีความกังวลเกี่ยวกับตัวมะเร็งเต้านมเนาะคราวนี้การตรวจเมมโมแกรมเนี่ยก็คือเป็นการตรวจคัดกรองนะครับว่ามีความผิดปกติหรือว่ามีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนที่จะเป็นมะเร็งเต้านมนะครับคราวนี้ตัวผลตรวจเนี่ยเขาจะมีการตรวจก็คือถ้าผลออกมานะครับว่าเป็น BI-RADS หนึ่งถึงสองเนี่ยก็คือผลจะปกติคราวนี้การตรวจเมมโมแกรมเนี่ยที่เขาเรียกว่า BI-RADS เนี่ยมันคืออะไรนะครับคือ BI-RADS เนี่ยมันย่อมาจากตัว Breast Imaging Reporting and Data System นะครับเป็นเกรดคะแนนนะครับที่คุณหมอรังสีเนี่ยเขาจะใช้บอกผลตรวจเมมโมแกรมนะครับซึ่งก็จะเป็นการแบ่งนะครับการตรวจก็คือแบ่งเป็นระดับศูนย์ถึงหกนะครับก็คือถ้าศูนย์ถึงหนึ่งก็คืออาจจะอยู่ในระดับที่ปกตินะครับก็คือหนึ่งเนี่ยปกติคราวนี้ถ้าเป็นระดับสองก็คือเจอเป็นก้อนแต่เป็นก้อนปกตินะครับเช่นอาจจะเป็นซีสต์บริเวณเต้านมแต่ปกตินะครับคราวนี้ระดับสามเนี่ยเขาบอกว่าเจอก้อนที่น่าจะปกตินะครับแต่ว่าควรจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดอันนี้มันจะมีความเสี่ยงนะครับคือทางบริษัทประกันเนี่ยเขาอาจจะมองว่ามีความเสี่ยงคราวนี้ระดับสี่หรือว่าระดับห้าเนี่ยระดับสี่ก็คือน่าสงสัยว่าอาจจะเป็นมะเร็งเต้านมได้ก็คืออาจจะต้องเจาะชิ้นเนื้อมาตรวจนะครับระดับห้าคือสงสัยว่าเป็นมะเร็งเนี่ยสูงมากส่วนระดับหกเนี่ยคือยืนยันแล้วว่าเป็นมะเร็งคราวนี้นะครับก็คือถ้าเจอระดับ BI-RADS สามขึ้นไปเนี่ยบริษัทประกันเนี่ยอาจจะตั้งเงื่อนไขหรืออาจจะปฏิเสธในการรับประกันในส่วนของตัวโรคมะเร็งเต้านมหรือว่าที่มันเกี่ยวเนื่องกับเต้านมได้เนี่ยแหละครับก็คือมันจะมีความสำคัญค่อนข้างมากคือถ้าเรายังไม่ได้ไปตรวจตัวเมมโมแกรมมีแผนตรวจสุขภาพนะครับก็คืออย่าเพิ่งไปตรวจนะครับทำประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการตรวจนะครับรายการแรกครับก็คือตรวจเมมโมแกรมเต้านมนะครับสำหรับรายการที่สองนะครับก็คือการตรวจภายในหรือว่าที่เรียกว่า Pap smear นะครับอันนี้คุณผู้หญิงหลายคนก็จะรู้จักดีนะครับเป็นการตรวจหาเซลล์ผิดปกติในปากมดลูกนะครับรวมถึงดูมดลูกรังไข่นะครับว่ามีซีสต์มีเนื้องอกหรือว่ามีเชื้อ เอช พี วี ไหมนะครับซึ่งถ้าผลตรวจออกมาเป็น negative นะครับก็คือไม่มีเชื้อไม่มีเซลล์ผิดปกตินะครับอันนี้ก็คือปกตินะครับแต่ว่าถ้าเกิดออกมาว่าเป็นค่า เอ เอส ซี ยู เอส หรือว่า แอล เอส ไอ แอล นะครับก็คือมีความผิดปกติเล็กน้อยอันนี้อาจจะต้องติดตามอาการนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเจอ เอส เอส ไอ แอล หรือว่าเจอเชื้อ เอช ไอ วี เอช พี วี นะครับซึ่งเสี่ยงสูงเนี่ยอันนี้ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นมะเร็งปากมดลูกได้นะครับหรือว่าบางครั้งอาจจะเจอซีสต์เนื้องอกนะครับแม้จะไม่ใช่มะเร็งนะครับแต่ว่าทางบริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะมองว่ามีความเสี่ยงอาจจะไม่คุ้มครองในส่วนของตัวซีสต์ที่ปากมดลูกอะไรแบบนี้ได้นะครับคราวนี้ถ้าการตรวจแบบนี้เราก็ไปเจอสิ่งที่มันอาจจะไม่ปกติเนี่ยบริษัทประกันเขาอาจจะยกเว้นความคุ้มครองบริเวณมดลูกหรือว่าปากมดลูกหรือว่ารังไข่ได้นะครับอันนี้ก็อยากจะให้งดเว้นการตรวจสุขภาพสำหรับตรวจภายในสตรีตัวนี้เอาไว้ก่อนนะครับสำหรับรายการที่สามนะครับก็คือ sleep test หรือว่าการตรวจการนอนหลับนะครับว่ามีความปกติผิดปกติยังไงนะครับสำหรับใครที่นอนกรนหรือว่ามีปัญหาการหยุดหายใจขณะนอนหลับเนี่ยอันนี้แน่นอนครับก็คือเราก็กังวลเนาะว่าถ้าเกิดกรณีแบบเนี้ยมันจะส่งผลรุนแรงส่งผลอันตรายต่อชีวิตเราหรือเปล่าเราก็อยากที่จะไปตรวจใช่ไหมครับแต่ว่าแนะนำอย่างนี้ครับก่อนที่จะไปตรวจเนี่ยทำประกันสุขภาพประกันชีวิตก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไปตรวจแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีความผิดปกติเนี่ยถ้าจะมาทำประกันสุขภาพเนี่ยทางบริษัทประกันอาจจะไม่รับก็ได้หรือรับแบบมีข้อยกเว้นก็ได้ครับ อันนี้ก็ฝากกันเอาไว้นะครับซึ่งการตรวจสุขภาพหรือว่า sleep test เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อยกเว้นในส่วนของตัวประกันสุขภาพด้วยนะครับไปตรวจไปรักษาเนี่ยก็จะเบิกเคลมไม่ได้นะครับส่วนรายการที่สี่นะครับก็คือเป็น อี เอส ที นะครับวิ่งสายพานตรวจหัวใจนะครับก็คือเป็น exercise stress test นะครับเป็นการตรวจโดยให้เราเนี่ยวิ่งบนสายพานนะครับแล้วก็ต่อเครื่องวัดหัวใจเนี่ยเพื่อดูว่าหัวใจมีโอกาสขาดเลือดหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าผลออกมาเป็น negative ก็คือปกติหัวใจแข็งแรงนะครับคือสุขภาพร่างกายปกติแต่ว่าถ้าผลออกมาเป็น equivocal นะครับก็คือผลตรวจไม่ชัดหรือว่าต้องตรวจซ้ำแบบนี้อันนี้ก็คืออาจจะมีความเสี่ยงละโอเคแล้วก็ถ้าเกิดผลออกมาแบบเป็น positive นะครับก็หมายความว่ามีสัญญาณผิดปกติเนี่ยอาจจะต้องตรวจเพิ่มนะครับว่าจะต้องแบบฉีดสีต้องสวนหัวใจไหมนะครับซึ่งบริษัทประกันจะมองว่าเป็นความเสี่ยงทันทีนะครับบางบริษัทก็เลื่อนการรับประกันอาจจะยกเว้นความคุ้มครองหรือว่าอาจจะไม่รับประกันเลยก็ได้คำแนะนำนะครับก็คือถ้าอายุยังไม่ถึงห้าสิบปีแล้วก็ยังไม่มีอาการเจ็บหน้าอกหรือว่าแน่นหน้าอกนะครับก็คือแนะนำให้ออกกำลังกายก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปตรวจรายการนี้นะครับก่อนทำประกันชีวิตประกันสุขภาพหรือว่าประกันโรคร้ายแรงนะครับสรุปสุดท้ายนะครับทั้งหมดนี้ก็คือจะมีสี่รายการหลักๆนะครับที่ยังไม่ควรตรวจสุขภาพนะครับก่อนที่จะสมัครทำประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงหรือว่าประกันชีวิตนะครับคือควรจะชะลอเอาไว้ก่อนในช่วงนี้ก็คือถ้าสุขภาพแข็งแรงคือแนะนำให้ทำประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงเอาไว้เลยนะครับแล้วก็ผ่านพ้นระยะเวลารอคอยไปก่อนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือว่าอาจจะผ่านพ้นไปสักปีนึงก่อนแล้วก็ถ้าเรามั่นใจแล้วว่าประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงเนี่ยมีเพียงพอแล้ววางแผนเผื่อเอาไว้แล้วสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าสำหรับในส่วนของตัวค่ารักษาพยาบาลที่มันจะเพิ่มสูงขึ้นซื้อวงเงินแบบเยอะมากๆเลยสูงมากๆเลยเนี่ยอันนี้ผ่านไปสักประมาณปีนึงเนี่ยเราก็ค่อยไปตรวจเมมโมแกรมเต้านมค่อยไปตรวจภายในค่อยไปตรวจในส่วนของตัว sleep test หรือว่าวิ่งสายพานหัวใจนะครับอันนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญครับไม่ใช่ว่าไม่ให้ตรวจนะครับแต่ว่าควรจะต้องรู้จักวางแผนวางแผนลำดับเวลานะครับว่าควรจะต้องทำอะไรก่อนถ้ามีแผนจะทำประกันสุขภาพก็คือทำไปก่อนเลยเพราะว่าถ้าเราไปตรวจแล้วเจออะไร แม้จะไม่ใช่ชิ้นเนื้อร้ายไม่ใช่มะเร็งนะครับ แต่ว่าบริษัทประกันเนี่ยก็มองว่ามีความเสี่ยง แล้วก็อาจจะพิจารณายกเว้นความคุ้มครองหรือว่าไม่รับประกันได้ ดังนั้นลำดับที่สำคัญก็คือคุยกับที่ปรึกษาการเงินหรือตัวแทนประกันก่อนนะครับ ให้เขาให้คำแนะนำนะครับว่าควรจะต้องวางแผนประกันสุขภาพเพิ่มหรือว่าประกันโรคร้ายแรงเพิ่มหรือเปล่า อันที่สองก็คือรีบสมัครทำประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงให้ผ่าน แล้วก็ให้เลยระยะเวลารอคอยไปก่อน อันที่สามก็คือค่อยไปตรวจสุขภาพแบบเชิงลึกนะครับ เพราะว่าการรู้เร็วเกินไปก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียสิทธิ์ที่เราควรจะได้รับจากการทำประกันสุขภาพ หรือว่าประกันโรคร้ายแรงนะครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ผมอยากจะให้คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นเครื่องเตือนใจนะครับว่าสุขภาพกับเรื่องประกันชีวิตประกันสุขภาพหรือว่าประกันโรคร้ายแรงเนี่ยมันต้องเดินคู่กันไปนะครับ ถ้าเรากำลังที่จะวางแผนตรวจสุขภาพในเร็วๆนี้เนี่ยแล้วก็ยังไม่มีประกันเนี่ยหยุดคิดสักแป๊บนึงนะครับ แล้วก็วางแผนให้ถูกลำดับก่อนอย่างที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ฟังมาจนกระทั่งจบคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube แล้วก็ผมจะมีช่อง TikTok ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามกันนะครับ เพื่อไม่ให้ทุกคนเนี่ยพลาดเกี่ยวกับเรื่องการเงินประกัน แล้วก็การวางแผนชีวิตที่ผมจะมาเล่าให้คนฟังเนี่ยอย่างตรงไปตรงมาแบบเปิดเผยแล้วก็จริงใจนะครับ คิดถึงเรื่องการเงินแล้วก็ประกันชีวิตนะครับ คิดถึง Vic Advise ครับ